SUV สายประหยัดไมล์น้อยๆ ชมคันนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมตี๋บิ๊กรถสวยนะครับ วันนี้พามาชมนะครับกับรถ SUV นะครับคันนี้เป็นรถไฮบริดนะครับสายประหยัดรถครอบครัวสายประหยัดคันนี้ไมล์น้อยด้วยนะครับคันนี้ไมล์เพียง 72,000 กว่ากิโลเมตรนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะ ก็มาดูกันเลยคันนี้หน้าตาแบบนี้ รูปลักษณ์สวยงามแบบนี้ก็เป็น Nissan X-Trail คันนี้เป็น 2.V Hybrid นะครับ คันนี้เป็น 4 Wheel ด้วยนะเป็นรถครอบครัว 4 Wheel SUV แท้เป็นสายประหยัด เป็นเครื่อง 2,000 ซีซีมาด้วยกับพลังไฮบริดด้วยนะครับ ก็ทำให้เป็น SUV สายประหยัดนะครับสำหรับใครที่ชอบรถสไตล์นี้ทรงนี้ 5 ประตู แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ มี 4 Wheel ด้วยนะ เผื่อไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ใช้ 4 Wheel ได้นะครับ ก็จะมีปุ่มปรับนะ ตัว X-Trail เนี่ยจะดีอย่างคือจะมีปุ่มปรับ แล้วก็มี diff lock เพิ่มด้วยนะครับ แต่เรามาดูตรงนี้คันนี้ไมล์เพียง 72,000นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงเรารับประกัน 1 เลยนะ รับประกันเลขไมล์แท้ก็เลย รับประกันเลขไมล์แท้ระบุโดยสัญญาซื้อขาย แล้วก็รับประกันตัวถังนะครับชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีรถคันนี้มือเดียวป้ายแดงแต่เดี๋ยวก่อน เราเปิดดูหัวใจหลักสำคัญของรถคันนี้ครับเป็นที่ห้องเครื่องนะ มาดูห้องเครื่องก่อน คันนี้บอดี้สวยนะครับน็อตไม่มีขยับเลยแล้วก็อย่างนี้ ดูห้องเครื่องก่อน นี่ชาแวบนี่ครับ รถไมล์72,000ห้องเครื่องเนียบๆครับน็อตไม่ขยับแผ่นกันความร้อนมีครบนะ แล้วก็ซีลตะเข็บเดิมๆนะครับนี่เลย แต่จริงๆแล้วเรารับประกันนะครับ โครงสร้างตัวถังบอดี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับแล้วก็เราดูห้องเครื่องกัน นะตามจุดต่างๆ สวยเลยนะครับนี่ นะครับ ดูชิ้นส่วนสีดำพลาสติกต่างๆนะครับ เข้ารูปเข้ารอยปลั๊กสายไฟฝาครอบเครื่องต่างๆ สวยงามหมดเลย นะครับคันหน้าเดิม นะฮะ นะครับ เดิมเลย นะน็อตไม่มีถอดเลย นะครับ ประมาณนี้ ห้องเครื่องสวยๆแบบนี้ โอเค นะครับ ก็ ไมล์72,000มี book service คู่มือครบมือเดียวป้ายแดงรับประกันตัวถังนะครับ แต่มาเราลำดับต่อไปเราดูสเปครถความสวยกัน คันนี้เป็นกล้องรอบคันนะ 360 นะครับ แล้วก็เป็นยางใหม่นะครับ ยางใหม่4เส้นนะ ยางดอกยางใช้งานได้เลย โลโก้ ตรงนี้ครบๆเดิมๆโรงงานนะครับ มือเปิดโครเมียม กุญแจ smart keyless เหมือนเดิม เป็นออปชั่นมาตรฐานของรถตัวท็อปอยู่แล้วเนาะ คันนี้ก็ตีเป็นรถตัวท็อปนะ เพราะคันนี้เป็น 2.0V Hybrid 4 Wheel นะครับ ภายในตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ ก็ทำให้ดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้าออปชั่นมาตรฐานมีครบ ข้างๆเป็นลาย Kevlar แบบนี้ อันนี้คือเดิมโรงงานนะครับ กระจกไฟฟ้ามาตรฐานมีอยู่แล้ว พรมเป็นพรมรอบคัน เบาะผู้ขับขี่เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับคู่หน้านะครับ ระบบ cruise control มัลติฟังก์ชันมีให้เรียบร้อย กล้องรอบคัน ระบบ push start นะครับ แล้วก็ที่สำคัญ รถตัวนี้จะเป็น ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับ มาแต่เดี๋ยวเราดูออปชันในห้องโดยสารก่อนนะ เดี๋ยวผมติดเครื่องก่อน เปิดแอร์กันนิดนึง เพราะว่า ผมจริงๆผมก็ร้อนเหมือนกันนะแต่อยากถ่ายความสวยให้ลูกค้าดูก็เอาเลยกลางแจ้งนะครับไม่มีอะไรปิดบังกันอยู่แล้ว นะฮะเดี๋ยวตากล้องถ่ายได้เลยนะ <coughs> โอเค นะครับ ผมขออนุญาตถอดรองเท้าขึ้นรถนะฮะเพราะว่าไม่อยากให้พรมรถมันเลอะนะครับส่วนตรงนี้นะครับรถมีเนวิ นะครับรถมีเนวิ มีกล้องรอบคัน มี2อย่างอันนี้คือกล้องรอบคันนะครับก็จะดูได้2อย่างดูมุมกล้องคือเวลาลูกค้าเข้าฟุตบาทใช่ไหม ลูกค้าดูอย่างนี้ เบียดฟุตบาทหรือยังนะโดนฟุตบาทหรือยังนะสามารถกดซ้ำเพื่อที่จะเปลี่ยนมุมกล้องได้อันนี้คือเนวินะครับ อันนี้ก็จริงๆแล้วเนวิผมไม่อยากให้ไปโฟกัสตรงนี้เพราะว่าส่วนมากผมอยากให้ลูกค้าดูทาง Google Map นะเพราะว่ามันจะอัปเดตแอปพลิเคชันตลอดนะปัจจุบันนี้แต่ผมอยากให้ใส่ใจตรงนี้ก่อนกล้องรอบคันเห็นไหม มันโอเคมากเลย นะครับก็ระบบแอร์เป็นระบบแอร์ดิจิตอลมาตรฐานอยู่แล้วนะเป็นออปชันมาตรฐานของรถตัวท็อปนะครับก็ตรงนี้คู่มือ BOOK Service มีครบนะมีครบแต่ทีเนี้ย <laughs> พอดีผมลืมไว้ที่ออฟฟิศนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปรูปนิ่งให้นะมีซองมีหนังอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็นี่เลยปุ่มปรับ 4 wheel ที่ผมแจ้งนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวมีรูปนิ่งให้วิธีการปรับก็จะมีออโต้โหมด diff lock นะครับก็จะขึ้นที่หน้าจอแล้วโหมด diff lock นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีลงทางลาดชันเขาเรียกว่าระบบ เดี๋ยวผมขึ้นเป็นตัวหนังสือนะผมจำไม่ได้เขารหัสย่ออะไรนะแต่เวลาลงทางลาดชันเอียงๆอย่างเงี้ยเราไม่ต้องแตะเบรกเลยนะครับรถจะเบรกให้นะครับระบบฉลาดมากนะฮะแต่เดี๋ยวเราดูความสวยของรถก่อนไหมดูเบาะก่อน เบาะเนี้ยบผ้าหลังคาสะอาดนะครับไม่มีชำรุดนะ เบาะสะอาดสวยงามเลยนะครับผิวเผลดีพรมรอบคันนะครับมีให้เรียบร้อยเดี๋ยวตากล้องถ่ายแล้วกัน เดี๋ยวผมลุกลงก่อน เบาะสวยหมดนะครับไม่มีชำรุดนะครับไม่เลอะ ทางด้านหลังเหมือนเดิมครับ ทางด้านหลังมีช่องแอร์นะครับมีช่องแอร์ให้เรียบร้อยสำหรับตอนที่2นะครับมีช่องแอร์ตรงนี้ให้แล้วก็ที่เห็นอยู่ก็จะเป็น เล่มทะเบียนรถนะครับเล่มทะเบียนรถคันนี้ก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับเป็นปี 15.16 นะครับรถมือเดียวป้ายแดงมาดูตรงนี้เลย เข้ามาดูใกล้ๆครับแต่กล้องข้างนอกมันร้อนมาอยู่ในรถดีกว่า นะครับเนี่ยปี 15.16 รถมือเดียวป้ายแดงนะครับเดี๋ยวผมปิดชื่อไว้หน่อย นะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับปี 15.16 แล้วก็ หน้า 18 นะครับดูหน้า 18 กัน อันนี้ผมเป็นรถบ้านนะผมเน้นย้ำนิดนึงของผมเป็นรถบ้านนะครับไม่ใช่รถประมูลนะครับบางท่านบอก รถมาจากไหนรถเช่าคาเลนไหมไม่ใช่คันนี้เป็นรถบ้าน turn โชว์รูมนะครับแล้วก็เป็นไมล์แท้คู่มืออะไรพวกนี้ผมมีครบนะครับดู โอนกรรมสิทธิ์จากนิสสันลิสซิ่งอย่างเดียว นะครับประมาณนี้ กุญแจมี2ลูก เห็นไหมครับว่ารถเนี่ยที่โอเคมาตรฐานแหละทุกเต็นท์ผมบอกเลยเขาจะมีให้2ลูกแบบนี้แล้วก็มีบาร์โค้ดตรงนี้ให้ นะครับเป็น serial number ของกุญแจนั่นแหละเวลาลูกค้าทำกุญแจหายมีตรงนี้มันก็ จะทำได้ใหม่ง่ายนะครับประมาณนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวดูเบาะดูอะไรให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมเก็บเอกสารก่อน คือรถคันนี้สวยนะเขาใช้น้อยคือลูกค้าที่ใช้น้อยเพราะว่าอย่างนี้ครับปกติแล้วที่บ้านลูกค้าเขามีรถหลายคันและคันนี้ลูกค้าเขาซื้อให้ภรรยาเพื่อที่จะไปตลาดอะไรพวกนี้ก็เลยใช้กันแค่นี้ <laughs> ใช้แค่ไปตลาดแค่นั้นเองแล้วก็กลับมาจอดเพราะว่าออกหน้างานเนี่ยสามีขับรถอีกคันให้นะครับเป็นรถกระบะคันนี้ก็จะใช้แค่ไปตลาดแค่นั้นนะฮะส่วนตรงนี้มี ISOFIX นะครับอ่ะตรงนี้มี ISOFIX สำหรับลูกค้าที่มีลูกเล็กใช่ไหมครับสามารถจะใส่ ISOFIX ได้นะรุ่นนี้ปี 15.16 อันนี้ให้ ISOFIX แล้วนะครับก็โอเคนะสำหรับใครมีคาร์ซีทอะไรก็ใส่ได้เลยไม่ต้องรัด belt นะครับส่วนฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับ ส่วนฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแล้ว มาทางด้านนี้เลย นะครับโลโก้อยู่ครบนะครับสำหรับไฮบริดเนี่ยเขาจะมีขีดสีฟ้าอย่างนี้ครับลูกค้า อันนี้คือไฮบริดนะครับโลโก้ X-Trail แล้วก็โลโก้ไฮบริดแล้วก็โลโก้ 4 Wheel นะครับมีครบนะฮะ ก็กล้องมีตรงนี้มีครบ สีเป็นสีขาวมุกนะครับสีขาวมุกแล้วก็ฝาท้ายตรงนี้ <coughs> ฝาท้ายรุ่นนี้จะเปิดแล้วมันจะเบานิดนึงนะไม่ค่อยมีเสียงเพราะว่าตรงนี้ครับต้องบอกก่อนว่าฝาท้ายรุ่นนี้เขาออกแบบมาเป็นไฟเบอร์นะ ที่ลูกค้าเห็นเนี่ยคือมันไม่ได้เป็นอะไรนะคือมันเป็นพลาสติกไฟเบอร์เลยเป็นสีนี้นะครับมันไม่ใช่เหล็กนะฝาท้ายเขาจะเบานิดนึง นะครับเบานิดนึงแต่ตัวถังข้างหลังเดิมหมดเลยนะครับ ตัวถังสวยหมด นะครับ backlight ไม่มีรอยขนของแบบระวังมากไม่ขนจนแบบรถโทรมเลยนะครับจุด body ตรงนี้อ่ะเราดู body ยางรองกันกระแทกมีครบ ฝั่งนี้ก็มี ที่ผมอยากให้ดูนี้คือมันเป็นยางรองกันกระแทกที่เดิมโรงงานนะครับถ้ารถไม่เคยมีอุบัติเหตุหรือพ่นซอกอ่ะสติกเกอร์ตรงนี้มันต้องเป็นใสๆนะครับประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็พรมมีให้แล้วก็ยกขึ้นนี้ขึ้นมา อ่ะมีช่องใส่ของตรงนี้ นะครับ ช่องใส่ของตรงนี้แล้วก็มี power outlet ตรงนี้ให้ นี่คือช่อง power outlet นะครับเวลาชาร์จแบตชาร์จอะไรหรือปั๊มลมอะไรเนี้ยเสียบตรงนี้ได้นะครับมีไฟตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น พวกชุดเครื่องมือนะครับแม่แรงเรามีครบนะครับดูซับในได้เลยนะครับไม่มีกระแทกชุดปลั๊กสายไฟก็เรียบร้อยจากโรงงาน นะฮะครับผมภายในแบ็คไลท์สวยหมดนะ ถือว่าสภาพโอเคเลย โอเคนะครับส่วนฝาท้ายก็ปิดจากที่ลง ก็ค่อนข้างที่จะเสียงเงียบนะครับเพราะว่าฝาท้ายเขาไม่ใช่เหล็กมันเป็นไฟเบอร์ก็จะเบานิดนึง ปิดลงแบบนิ่มๆเลยปุ๊บ จบละ นะครับมาเดี๋ยวรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมดูตรงนี้ก่อนประตูทางนี้ นะแผงประตูสวยหมดนะครับ สครับเพจมีให้เรียบร้อย นะครับผม แน่นนิดนึงนะครับเนี่ย ซีลตะเข็บเม็ดอาร์ค ก็ที่แจ้งไว้หลายๆคลิปนะครับเห็นไหมว่าจะมีรอยจับ robot ตรงนี้ ผมพยายามจะดึงตรงนี้เพราะว่าอยากจะให้เห็นบางรุ่นนะครับบางยี่ห้อก็จะอยู่ตรงนี้บางยี่ห้อก็จะอยู่ตรงนี้ตัวนี้นะครับรอยจับ robot ตรงนี้มันจะบ่งบอกได้ว่ารถคันนี้ซอกเดิมนะครับจะมีรอยจับ robot ตรงนี้นะครับไปดูได้เลยมีทั้งสองข้างแล้วมันจะตรงกันนะครับเวลาลูกค้าไม่ใช่เวลาโรงงานเขาประกอบรถนะครับเขาจะเอา robot จับตรงนี้ ทำให้ตรงนี้มันไม่โดนสีอันนี้คือเป็น detail สำคัญของรถเดิมๆโรงงานนะครับเม็ดอาร์คตรงนี้โอ้แน่นอนแหละมันต้องมีทุกคันอยู่แล้วแหละคือถ้ารถที่ชนจนเม็ดอาร์คตรงนี้มาเนี่ยมันหายเนี่ยเราไม่กล้าจับถ่ายรีวิวกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญผมจะไม่ดึงขอบยางประตูแบบโอ้สี่บานเลยเพราะว่าขอบยางประตูพวกนี้บางทีเราดึงบ่อยๆอ่ะขอบยางมันยืดนะครับถ้าลูกค้าสนใจเวลาจะรับรถเงี้ยลูกค้ามาตรวจสอบก่อนรับรถดึงไปเลย4บานบิ๊กสบายใจมากนะครับตัวผมสบายใจมาก นะครับมาได้เลยยินดีครับแต่ก็ในคลิปเราก็จะดึงให้ดูกันประมาณนี้นะครับดูโดยรวมนะครับน็อตประตูไม่ถอดน็อตกรประตูไม่ถอดน็อตประตูไม่ถอดซอกสวย นะครับแล้วก็ดึงแค่นี้พอได้เห็นไหมครับ รอยจับ robot อีกแล้ว มันจะมีทั้งซ้ายมีทั้งขวาจะต้องตรงกันนะครับเม็ดอาร์คเหมือนเดิมครับมีอยู่แล้วนะครับมีแน่นอนฮะ เพราะว่ารับประกันตัวถังขนาดนี้ยังไงก็ต้องมีแต่ที่สำคัญคันนี้รถมันจะแทบจะสีเดิมทั้งคันนะคันนี้รถมันแทบจะไม่เคยทำสีทั้งคันเลยรถสีเดิมๆทั้งคันเลยด้วย นะครับมาเดี๋ยวผมปิดฝากระโปรงแล้วเดี๋ยวดูรอบคันกันที่บอกสีเดิมเกือบทั้งคันยังไงแบบสีเดิมทั้งคันเลยตีไปสีเดิมทั้งคันก็ได้เดี๋ยว จะให้ดู เรื่องชนหนักพลิกคว่ำไม่มีอยู่แล้วแล้วก็จะบอกว่ารถคันนี้เป็น body สีเดิมบางทั้งลำเลยนะครับ มา ทางด้านนี้นะครับเนี่ย ฝากระโปรงป้องๆอย่างเงี้ยนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ ดู เนี่ยครับลูกค้าดูเลงตรงนี้ได้เลยครับ รถจะไม่มีคลื่น รถไม่มีคลื่นละอองสีไม่มีรถสีเดิมทั้งคัน คือรถ body คือรถมันวิ่งแค่70,000ไม่ได้ขับไปไหนรถมันไม่มีริ้วรอยอยู่แล้วครับรถมันเลยไม่เคยผ่านการทำสีแต่อย่างนี้ผมจะชอบดูตรงนี้ครับถ้าลูกค้าเห็นในกล้องหรือเห็นในคลิปหรือเห็นในรูปนิ่งจะสังเกต คุณบิ๊กผมเห็นเนี่ยมันไอตรงนี้ดำๆมันคืออะไรครับตรงนี้มันคือเป็นแผ่นพลาสติกซีลบางๆจากป้ายแดง นะครับจากป้ายแดงนะครับที่เขาให้มานะครับแล้วลูกค้าเขาไม่ได้แกะพอถึงอายุไปมันจะเริ่มดำแต่หมายความว่าลูกค้าอย่าไปแกะมันนะเก็บไว้แบบนี้มันคือของเดิมของดีนะครับผมจะชอบมากๆเลยรถที่พอเวลาผมไปดูรถนะผมเห็นตรงนี้นะผมยิ้มเลยนะเฮ้ยรถคันนี้ เพราะเดิมแล้วแหละไอ้ตรงนี้ยังอยู่ นะครับมาเดี๋ยวดูทางดูด้านนู้นมันก็มีเดี๋ยวเราดูรอบคันก่อน นะครับ fitment นะครับคิ้วต่างๆเขารูปคอลอยหมด นะครับ ครีบฉลามมีให้แหลกหลังคามีให้ นะครับกันชนเข้ากิฟหมด นะครับสีโอเค แล้วก็เป็น Kevlar กันกระแทกรอยตรงนี้ก็ใส่ให้เรียบร้อย มือปลดโครเมียมโลโก้ครบ ไฟเลี้ยวที่กระจกไม่แตก นะครับอ่ะมาเลย เห็นไหม ด้านนี้ก็มีเหมือนกันครับ ด้านนี้ก็มีเหมือนกัน เนี่ยครับรถมันบาง เนี่ยเราจับเราดูรู้เลยว่า มองตรงนี้คือมันไม่มีคลื่นเนาะตามภาษาช่างเก่าๆสมัยเด็กๆผมงงรถเป็นคลื่นเป็นคลื่นอ๋อคือรถทำสีมาทั้งคันแล้วมันโป๊สีกันเป็นจ้ำๆอะนะครับอันนี้มันเดิมๆบางๆอะเนาะมาเดี๋ยวดูรอบคันเองอีกที มาเดี๋ยวผมพาดู ประมาณนี้นะครับ รถ 400% สีเดิมๆบางๆน็อตไม่ขยับมือเดียวป้ายแดงนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันให้นะครับแล้วก็ เรื่องของเลขไมล์นะฮะรับประกันให้ นะครับรถบ้านแท้นะรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงนะครับเอกสารถูกต้องตามกฎหมายนะครับพร้อมโอนนะครับ ขนส่งได้เลยตรวจสอบได้นะครับยางก็เป็นยางใหม่4เส้นนะยางใช้ได้ดอกยางเหลือเต็มๆเลย นะครับประมาณนี้ ก็ เหมือนเดิมครับ เราไปทดลองขับกันดีกว่านะครับว่ารถคันนี้ขับเป็นไงบ้างไปกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในกับเจ้าตัวรถยนต์ Nissan X-Trail นะครับคันนี้เป็น 2.0 V 4 Wheel Hybrid นะครับคันนี้เป็นตัวท็อปภายในสีดำรถตัวรถเป็นสีขาวมุกปี 15.16 รถมือเดียวป้ายแดงไมล์เพียง 72,800 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับคันนี้เป็นไฮบริดนะตอนนี้ระบบ EV มันทำอยู่นะครับแอร์ก็ทำงานนะเย็นฉ่ำปกตินะครับแล้วก็ 4 wheel ของตัวนี้คือสามารถปรับ diff lock และปรับออโต้ได้ด้วยหรือจะทำเป็นขับ 2 ก็ได้นะครับเพื่อที่จะประหยัดเชื้อเพลิงนะครับส่วนตัวนี้เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดีกว่านะครับว่าขับเป็นยังไงบ้างส่วนออปชันฟังก์ชันนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบมัลติฟังก์ชันพวงมาลัย ฝั่งขวาคือระบบ cruise control คันนี้มี navi นะครับ navi แต่เดี๋ยวอุบไว้ก่อนเราเอาแค่กล้องรอบคันก่อนดีกว่านะครับ กล้องรอบคันที่ผมให้เห็นตะกี้ก็คือจะมองมุมซ้ายอย่างนี้ได้นะครับหรือจะมอง iBird อย่างนี้ก็ได้มองจากทางด้านบน นะครับมาเดี๋ยวทดลองขับกันดีกว่านะครับว่าขับเป็นยังไงบ้างส่วนต้องบอกลูกค้าตอนนี้ก่อนนะครับฟังเสียงผมอาจจะเสียงไม่ดีนิดนึงนะเพราะว่าถ่ายไปหลายคลิปใช้เสียงเยอะเสียงก็อาจจะมีแตกๆบ้างนะครับต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะอันไหนอาจจะบางคำอาจจะฟังไม่ชัดนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับแต่พยายามจะขึ้นข้อความด้านล่างให้นะครับมาเดี๋ยวเราลองขับกันดีกว่า นะครับก็ไฮบริดสายประหยัดรถครอบครัวนะครับก็เนี่ยสบายมากเวลาเราปล่อยเบรกเบาๆอย่างเงี้ย เครื่องยนต์มันก็จะดับเห็นไหมฮะ เวลาเราอยากขับประหยัดไปเรื่อยๆไปรับลูกอะไรเงี้ยมันก็เครื่องยนต์เขาก็จะดับลงนะครับถ้าเราใช้ความเร็วอะไรเงี้ยเขาก็จะเครื่องติดขึ้นมานะครับเนี่ย แต่ถ้าลอยตัวปุ๊บเราถอนจากคันเร่งปุ๊บก็สบายเลยก็เครื่องยนต์ก็ดับนะครับอันนี้เป็นเสียงเบลนะต้องขอโทษลูกค้าด้วยผมลืมคาดอาคาดให้แล้ว นะครับประมาณนี้ เนี่ยหน้าจอเขาก็จะมีบอกหมดเลยนะ ว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวกดแบ็กก่อน กด FM AM Camera Info นะครับ การรายละเอียดของพลังงานเห็นไหมครับก็จะขึ้นหน้าจอตรงนี้ นะครับว่ารถกำลังใช้พลังงานด้วยเครื่องยนต์หรือใช้พลังงานทั้งแบตเตอรี่ นะครับอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้แล้วว่ารถเราใช้พลังงานของแบตเตอรี่นะครับเครื่องยนต์ก็จะดับลงขับเบาๆง่ายๆไป นะครับก็อย่างเงี้ย ก็สายประหยัดนะครับสำหรับใครที่เก่งขับศึกษาพวกนี้มาก็คุ้มเลยนะครับตอนนี้ราคาจับต้องได้ด้วยสิ ไมล์น้อยด้วยสิ สภาพสวยด้วยมือเดียวป้ายแดงด้วยแล้วก็ผมรับประกันตัวถังให้รับประกันเลขไมล์ให้นะครับ ก็งบประมาณจับต้องได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวมาเดี๋ยวลองขับก่อนคันนี้ขับดีนะช่วงล่างไม่ดังเลยโอเคมาก กุญแจ2ชุดนะเล่มทะเบียนครบพร้อมโอนนะครับรถบ้านแท้นะ ครับคือจริงๆรถคันนี้มันมีที่มาที่ไปนะตอนที่ลูกค้าตอนที่ผมไปซื้อกับลูกค้าเนี่ยผมก็สอบถามนะพี่ครับทำไมรถคันนี้ใช้น้อยจังเลยทำไมไม่ใช้นะครับลูกค้าก็บอกว่าอ๋อรถเขาหลายคันลูกค้าก็พาเดินไปที่บ้าน จะหลายคันจริงๆประมาณ 3-4 คันนะครับที่จอดไว้ก็ไม่ได้ใช้นะครับ ที่จอดไว้ 3-4 คันเป็นรถกระบะอะไรเงี้ยแล้วส่วนตัวเขาก็จะขับรถให้แฟนนั่งอยู่แล้วคันนี้ขับไปแค่ใช้ซื้อของใกล้ๆแล้วแวะใกล้ๆบ้านแค่นั้น นะครับเนี่ยมันก็จะเนี่ยครับเครื่องติดบ้างดับบ้างอะไรเงี้ยเวลาเราขับยกคันเร่งอะไรเงี้ยมันก็เป็นสายประหยัดจริงๆแหละ ผมว่าโอเคเลยแล้วก็ไม่ต้องอะไรด้วยสามารถเติมน้ำมันขับก็ได้ด้วย นะครับเครื่องยนต์เงียบด้วยเห็นไหม ไปละไปแบบเงียบๆเลยเห็นไหม <coughs> นะครับ ขับดีนะพวงมาลัยตรงเลย ตรงแนวเลย รถใหม่พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ <coughs> เสียงหายนิดนึงต้องขอโทษด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวลองถนนใหญ่กัน อันนี้เป็นถนนรัตนทิเบศนะครับจังหวัดนนทบุรีก็ตรงนี้คือสะพานพระนั่งเกล้านะครับเต็นท์ของผมอยู่ข้างหน้านะครับเป็นติดสถานีรถไฟฟ้าไซมาถ้าใครมาชมรถคันนี้ก็ชมรถคันนี้ชมได้นะอยู่ติดสถานีรถไฟฟ้าไซมานะครับก็ตี๋บิ๊กรถสวยแต่ต้องบอกลูกค้านิดนึงนะเวลาลูกค้ามาดูรถ <laughs> นัดล่วงหน้ากันนิดนึงนะหรือโทรมาแจ้งหรือแชทมาแจ้งก็ได้นะครับ นะฮะรถคันนี้ขับดีมาก อันนี้ก็รีวิวกันให้ดูประมาณนี้เดี๋ยวสักหนึ่งยูเทิร์นนะ ไปเราไปกันสักหนึ่งยูเทิร์นดีกว่า ระบบ cruise โอเคใช้งานได้นะครับก็จะมีบอกความเร็วด้วยว่าเราล็อกความเร็วไว้ที่เท่าไหร่นะครับก็ล็อกไว้ตอนนี้ล็อกที่62นะครับไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมนะ ประมาณนี้ โอเค รถขับง่ายอ่ะรถพวงมาลัยดีเลยอ่ะตรงศูนย์โอเคนี่เต็นท์อยู่ตรงนี้นะครับรัตนาธิเบศร นะไม่เป็นไรเดี๋ยวดูใน Google Map ก็ได้นะเดี๋ยวเรามาลองขับรถกันก่อน เนี่ยครับ ความเร็วประมาณ 6-70 ใช้งานได้ นะครับ สบายสบายเลยชาร์จแบตไปในตัวด้วยไม่ว่าจะเร่งหรือจะเหยียบเบรกหรือจะยกคันเร่งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะ save แบตเตอรี่เข้าไป นะครับระหว่างที่เราเบรก เนี่ยฮะรถเครื่องยนต์ก็จะดับลง เห็นไหมครับพลังงานจลน์ก็จะไปบรรจุเป็นพลังงานไฟฟ้า นะครับ ระบบ EV แต่อัตราเร่งเป็นไงใช่ไหมมาเดี๋ยวพาดูกันอัตราเร่งดีด้วย เนี่ยให้ดูอัตราเร่ง ไม่เด็กๆนะครับพลังงานเครื่องยนต์บวกพลังงานไฟฟ้าผมเคยขับมาแล้วติดใจ ให้ดู นะเอาแค่ประมาณนี้แล้วกันนะเอาแค่ประมาณนี้นะเอาแค่ประมาณนี้ นะครับ ตากล้องตกใจเลยแต่ชีวิตประจำวันไม่มีใครขับแบบนี้นะแต่ตะกี้ผมทดลองขับให้ดูนะว่ารถมันก็ ขุมพลังใช้ได้ประหยัด SUV ทรงสวย โอเค ชมเกินไปแล้ว <laughs> พูดกันเล่นๆนะโอเคอ่ะประมาณนี้นะครับรถขับดีสำหรับใครมาดูรถนะติดสถานีรถไฟฟ้าไซม้าเบอร์โทรเบอร์ติดต่อ ID Line เงี้ยข้างทางด้านซ้ายนะครับก็ผมตอบแชทคนเดียวไม่ว่าจะทางเพจเบอร์โทร ID Line นะส่วนทางด้านขวานะครับเป็นรูปหน้าเพจนะครับรูปคันนี้ประมาณ 20-30 รูปประมาณเนี้ยนะครับฝากไว้ด้วยใครชอบถูกใจหารถ SUV หรือ Nissan X-Trail Hybrid สายประหยัดนะคือถ้าเป็นรถเก๋งอะไรเงี้ยมันมีเยอะแต่ถ้าเป็น SUV ทรง 5 ประตู Hybrid สายประหยัดแบบเนี้ย แล้วราคาดีด้วยสินะที่สำคัญชมคันนี้ได้เลยนะครับจัดคันนี้ได้เลยยินดีบริการลูกค้านะครับตี๋บิ๊กรถสวยสวัสดีครับ